มาแล้วจินตราพลลาภ มาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วชุดสีแดง ชุดสีแดงนะครับ อ๋อนี่ครับต่อไปเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับมา คนเยอะมากนะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ พาแม่พาพี่สาวมาเที่ยวพญาเต่างอยนะครับสกลนคร วันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับจินตลากับลุงพล นี่ครับบรรยากาศ คนเยอะมากนะครับพี่น้อง
เต่างอยเนี่ยสวยเนี่ย
ครับอาจารย์อะไรมาเต่างอยเต่างอย อากาศร้อนนะครับ
มาก อากาศร้อนมาก
แต่คนเยอะมากเลย นะครับบรรยากาศ ครั้งแรกของนัสซังถิ่นแดนใต้นะครับที่ได้มาเที่ยวพญาเต่างอยสกลนคร พอดีมีโอกาสพาแม่พาพี่พาน้อง มาเที่ยวนะครับมาสักการะ พญาเต่างอย วันนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับจินตลากับ ลุงพล บ้านกกอกนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับบรรยากาศเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ต่อเงินกับปู่พญาเต่างอยนะคะ ให้พี่น้องมาเล่าที่มาถึงบริเวณงานในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเราจะเข้าสู่พิธีของการบวงสรวง เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่ทำบุญวันนี้ได้กำไรทันที หนึ่งเส้น ผู้ใดทำบุญกับพญาเต่างอยต่อเงินเลยก็ได้ได้ดอกไม้สวรรค์ให้เดินมารับดอกไม้สวรรค์กับคนสวยนะคะ ทำบุญกับคนสวยแล้วจะรวยทุกชาติค่ะ ขออนุญาต รับดอกไม้สวรรค์ค่ะเชิญค่ะ
ชาวกาฬสินธุ์ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
เชิญค่ะเชิญค่ะ ครับท่านผู้ใดที่ต้องการอยากจะบริจาคทางด้านในก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้
บางคนก็เจ้าก็มาทั้งวันนะเนี่ย
ทางด้านนอกก็ได้นะครับ ทางด้านนอกก็ได้กับสาวกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับต่อยอดเงินนะครับ
คนเยอะมากนะครับพี่น้อง เยอะมาก
แล้วก็ทางด้านในก็ได้นะครับ ได้ทุกที่นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่เลือกสถานที่นะครับ ในการทำบุญทำกุศล
เพิ่งมาถึงนะครับ
อ่าท่านมาที่นี่ท่านก็
จากบ้านแพทย์มา มาพญาเต่างอยแล้วก็ประมาณหนึ่ง
ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะ
ร้อยสิบกว่ากิโลนะครับ ซื้อซื้อไปนั่งกินปูเสือ เพิ่งมาถึงนะครับพี่น้อง วิ่งก็ประมาณเกือบสองชั่วโมง
อ๋อนางแน่เบิ้งนั่น
ไหนแม่วังหลงกัน
เก่าอยู่ข้างนอกกันยังว่า นอกจากเขาซื้อเอาไปกินเอง
ซื้อปูเสือนั่งกินที่ รถอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วนะครับน้อง
จากซื้อไปนั่งกินอยู่ท้ายรถก่อน
นะครับขอข้าวพญาเต่างอยเรามาถึงแล้วพักกินข้าวก่อน เจเมียวไปขมลาบต้ม นี่นะครับเป็นงานเรา นี่พามาเที่ยวพญาเต่างอย โอ้ นกกระตาใช่ไหม เออ
เขาเรียกอะไรว่านางฟ้าตกสวรรค์
<laughs> นี่นะครับพักกินข้าวก่อน
อันนี้บ่เอาได้กับน้ำแข็งเนี่ย
เดี๋ยวจะทำบรรยากาศ คอนเสิร์ตนะครับจินตรากับ
ทำมันทำทำกับบ่ไป
โอ้ยแม่แผล เออ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศคอนเสิร์ตนะครับจินตราปะทะลุงพลนะครับบอยกกอกคนนี้ เห็นนะครับก็พักกินข้าวก่อน
ใครผ่านบ้านนะเรามากินนั่งเลย
นะครับบรรยากาศ งาน บวงสรวงพญาเต่างอยนะครับ
เรียนเชิญค่ะถ้าหากท่านใดที่ยังไม่ได้ ร่วมในการที่จะ เป็นเจ้าภาพ แบงค์ทุกแบงค์แบงค์ทุกแบงค์เงินทุกใบ เราจะนำไปขึ้นประรำพิธีในการบวงสรวงนะคะถ้าหากท่านใดที่ยังไม่ท่านใด ร่วมอนุโมทนาบุญเรียนเชิญค่ะ
คนเยอะมากนะครับพี่น้อง
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาสร้างบุญบารมีร่วมกัน ผู้ใดที่ท่านใดดอกไม้สวรรค์เรียนเชิญนะคะ หลับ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 นิดนึงนะคะ รับน้ำแข็งแป๊บนึงค่ะเชิญค่ะลูกผู้ใดที่ได้มีดอกไม้สวรรค์เรียนเชิญได้จ้าผู้ใดวันนี้ผู้ใดเองมีโอกาสได้ถวายเครื่องเสียงผู้ใดจะเป็นสะพานบุญ ได้ทำบุญร่วมชาติได้ตักบาตรร่วมขันท่านใดที่อนุโมทนาบุญยี่สิบบาทได้กำไรทันทีสำหรับวันนี้นะคะ ได้กำไรทันทีสำหรับวันนี้
เดี๋ยวนะครับดูบรรยากาศมาได้ครับพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดแลกเงินบอก
นี่นะครับทีมงานเรา มาจากบ้านแฟนนะครับสกลนคร แม่แก่นแม่แผนแม่หนมพี่สาวพี่เป สายไล
ลางข่าวและที่จุดจุดจุดเพื่อเป็น มหาเศรษฐีค่ะ ดีดี อาเรียนเชิญนะคะคุณแม่ท่านใดที่ยังไม่ได้ดอกไม้สวรรค์เรียนเชิญ
อากาศร้อนนะครับพี่
ขอให้ทุกคนที่มาทำบุญวันนี้รับโชคใหญ่เป็นมหาเศรษฐีในวันนี้แล้วก็วันหน้าค่ะ
น้อง
มื่อนี้สิริเห็นว่าที่มหาเศรษฐีนะ ลานพญาเต่างอยนะคะ อาเรียนเชิญค่ะคุณพ่อคะผู้ใดที่ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลผู้ใดที่ท่านใดดอกไม้สวรรค์ผู้ใดที่ท่านได้ก่อบุญก่อบารมีติดไว้ต่างบุญกับปู่พญาเต่างอยเอาเงินมาต่อเงินกับพญาเต่างอยเรียนเชิญได้เลยค่ะเงินต่อเงินบุญต่อบุญบารมีต่อบารมีทรัพย์ต่อทรัพย์ให้พี่น้องบ้านเฮามารวมอนุโมทนาบุญเด้อ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาสร้างบุญบารมีร่วมกัน หลังจากพี่น้องบ้านเฮาต่อต่อเงินกับปู่พญาเต่างอยแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ดอกไม้สวรรค์เรียนเชิญนะคะคุณแม่ขา ท่านใดที่ยัง
เพราะฉะนั้นท่านขยับไว้เลยผมทราบว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยขึ้น เพราะปีนี้เราไม่ได้สำรวจว่าท่านจะมาเท่าไหร่ขอให้เป็นไปตามความศรัทธาและความเชื่อของท่าน
บรรยากาศลานพญาเต่างอยนะครับพี่น้อง
ถามว่าเราจะเริ่มเวลาเท่าไหร่ สองโมงครึ่ง
ก็จะเริ่มบวงสรวงแล้วนะครับประมาณ
นางรำ จะเข้ามาร่วมพิธีตรงนี้
สองโมงครึ่ง
ต่อจากนั้น ก็จะเริ่มพิธีพราหมณ์ โดยท่านนายอำเภอเต่างอย จินตลาภูลลาภ จะเข้ามาร่วมพิธีตรงนี้ นะครับท่านครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด จะขับรถผ่านหน้าอบตเข้ามานี่หัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดจากอำเภอจาก
รอลง
ว่านะครับผู้ว่า
ครูเกณฑ์นะครับติดต่อที่เครื่องเสียงรถ รถแห่ด้วยนะครับครูเกณฑ์เราจะได้ประสานเรื่องเกี่ยวกับ
รับขอต้อนรับท่านนายอำเภอเต่างอยครับ โอเค เอามานี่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 เอามานี่
คณะนางรำนะครับบวงสรวงพญาเต่างอย
ถ่ายเลยนะนางรำกำลังเข้าไปนะ
เยอะมากนะครับพี่น้องนางรำขนาดนางรำก็ ครึ่งพันแล้ว
เข้าใกล้ไม่ได้เลยตอนนี้บอก
อ่า
ถ่ายเอาถ่ายเอาบรรยากาศรอบนอกพอ อ่า
อาเชิญเชิญนางรำเชิญเข้ามาครับเข้ามาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เราต้องขยับออกมาอีกแหละ
อ่าเอาเดิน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 มาทางนี้เดินมาทางนี้
จะว่าจักร้อย
ใครจะอยู่ยังไงก็เรียนเชิญครับซ้อมยังไงเมื่อวาน
เฉพาะนางรำก็เต็มแล้ว นี่นะครับคณะนางรำ
ซ้อมเมื่อวานอยู่ยังไงครับอยู่ตรงนี้เหรอ
บวงสรวงพิธีบวงสรวงพญาเต่างอยนะครับ
ดังเกมช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฉพาะนางรำก็ครึ่งพันแล้ว
จะได้วางจุดให้จะได้วางจุดให้
เวียดยำ
ช่วยวางครับช่วยวาง
แค่อันนี้น้ำคนนั่งรับเข้าไป
ยังเดี๋ยวคอยดูจินตลายังไม่มา
เอ๊ะไปใส่
เข้าไปไม่ได้นะ
ไปแล้วบ้างนี่ไม่ไงอ่ะ
พอไหมครับ
เป็นลมบ่ ก็บ่ดึงกันไว้นะ
เชิญนะครับ นะครับจินตลาโพลาบกำลังจะเดินทางเข้าในพิธีประรำการบวงสรวงพญาเต่างอยนะครับ
พญาเต่างอย
ขอบเขตที่มีขอบเขตที่กั้นไว้ท่านห้ามเคลื่อนย้ายนะครับท่านครับ ผมก็กลัวว่าเมื่อท่านขยับแม้แต่คนเดียว คนที่สองจะขยับตาม อะไรจะเกิดขึ้นท่านลองคิดดู นะครับเพราะฉะนั้น
นี่นะครับบรรยากาศ
ขอความกรุณาร้อนก็ขอความกรุณาทนนิดหน่อย นะครับเพราะเราอยากเห็น
เดี๋ยวลุงพล
อยากดู
ลุง
ไหน
อยากรู้นะครับท่านครับ
พลเดินก่อนเนี่ย ลุงพลใส่ชุดยีนเนี่ยเดินมาเนี่ย
ใช่อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา เดี๋ยวสักครู่ก็เดินทางมาถึงนะครับเพราะท่านมาตั้งนานแล้ว
ตลามาแล้ว ไปยืนตรงนี้ขอถ่ายหน่อย
นะครับรอจังหวะ
อย่าบอกแล้วไปข้างหลัง
เสียงน้องที่บักอโลกระไดบานนี้
อย่าบังกล้องลูกแล้วนะคุณแม่ <laughs> ถ่ายไปให้แม่เบิ่งเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
มันเป็น
<laughs> ไม่เหนื่อย
นี่นะครับพี่น้อง กำลังรอจินตลาโพลาบก่อนนะครับ
เหียตลด
เอ้าแม่โทรมาทำไม มาแล้วจินตลา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม
รถจินตลามาแล้วนะครับ ฮุนไดฮุนได
คนบ่หลีกทางเนาะมันก็เลยมาซ่า ให้บุกทางเข้าไปเรื่อยๆ
นี่นะครับบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้อง
อ่าพี่น้องครับ
รอจินตราพลาภ
ตอนนี้ชัดเจนแล้วครับ
เข้ามาในประรำพิธีนะครับพิธีบวงสรวงพญาเต่างอยนะครับ
อ่ามาถึงแล้ว แน่นอน ตอนนี้กำลังออกจาก ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอยใกล้ๆนี่นะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว หัวยังเลยนี่หัวยังเลยนี่ หรือบอกให้เราเมื่อได้นี่ จินตลางอยพาลาได้ให้เราเมื่อแหละเนาะบ่ต้องมา อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านครับขอความกรุณาอย่าได้เคลื่อนได้ย้ายนะครับให้อยู่กับที่ร้อนก็ต้องทน นะครับ
นี่นะครับบรรยากาศ คนเยอะมากนะครับวันนี้ พิธีบวงสรวงพญา
เสื้อดำเบิดละเพื่อนน่ะเพื่อนอันนี้ซักบ่ออกเรื่องล่ะ
เต่างอย สกลนครนะครับ
เพื่อนแล้วกันอันนี้ซักบ่ออก
ในระหว่างรอจินตราภูลาภนะครับเข้ามาใน การบวงสรวง การทำพิธีบวงสรวงพญาเต่างอยครับ
ยับออกไปไหนก็ได้บรรยากาศพระสวามี
กำลัง กำลังเปิด
นอนเด้
แม่
ฮัลโหล ว่าได้ จินตลากำลังมา เออเดี๋ยวถ่าแป๊บนึงนี่ทายเอาทายให้เบิ่งอยู่เนี่ยอยู่มุมใดน่ะอยู่มุมใดน่ะ
ตับ
มาแล้ว คนยังย่างสวนไปสวนมาแทนนะ
เออเออ ทายเอาก้อนนี่มาละนี่
ดูนะครับบรรยากาศระหว่างรอจินตรา
คนขยับเข้าออกมาด้วย
เดินเข้า <laughs> เดินเข้าพิธี
ไม่กลางแล้วนะล่มอ่ะ
เออเออ
เมื่อยแขน
กลางก็จะมา
เออ
ก็นี่แหละโทรหาโทรศัพท์ผมเอาไว้
มานะ จินตราจะเอาเข้าหูนี่ปะเนี่ย
ฮะ
คุณนะ เข้าหู้ได้บัดนี้ เขาแบกคนอยู่หูนี่ซอยนี่
โอ้ยมีแต่นางรำดู
นะ ฮะ ทำไมไม่เข้าอีก
เขาบอกว่าจะเอาจอดใกล้ๆ
โอ้
จินตลา
ไปทางไหนนะ
เนี่ย
ไม่ใช่ นางรำโอ้ย
อ๋อนี่นางรำโอ้
โอ้ยมีแต่นางรำ
นี่นางรำนะครับนางรำของจินตรา
นี่แหละ
โอ้นางรำเรา
ไม่ได้ถ่ายเขานางรำกล้องไป
นางรำมันเนี่ยไม่ใช่นางจินตลา
กล้องไปกดไม่ เออได้เบิกตะข้างแล้ว
นางรำจินตลา
นางรำจิตลา
สวยสวย
โอ้
จากนี้คนรอถ่ายมันแล้ว
ว้า ไม่ได้
ยังคิวอันนี้
บ่บ่ฮ้อนแดดแต่เฮาดอกคุณตำรวจมันก็ฮ้อนเมืองเขาเนาะค่ะ
เปิดนะให้กู
เกือบแล้วไป
เป็นนานลงเลย
ไม่มีทางเดินแล้วจินตลา
อืม ก็มาแล้วนะครับจินตราภูราช นี่นะครับบรรยากาศพี่น้องพ่อแม่พี่น้องต้อนรับ จินตราภูราช
คนทางหลัง หลังแหละ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังมา เสียงลูกบีบมาแล้วนะ
<laughs>
น้ำตั้งนาน
ว่าไปเห็นอยู่ไหน
คนเยอะมากนะครับพี่น้อง
คนไหนนะคนนี้บ่คนไหน คนไหน งานนี้ เอาขยายนะครับขยายนะครับ ขยายนะครับ ขยายนะครับขยายนะครับ
ชนแล้วชนแล้ว
สุดแล้วขยายบ่ได้
ทั้งจินตลาทั้งนายอำเภอนะครับเข้ามา
โมเมนต์จินตลานะ แม่อำเภอ ว่าจะพาออกมาอำเภอมาให้ไปก่อน ก็สิไปเปิดงาน
มาแล้วจินตราพลลาภ มาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วชุดสีแดง ชุดสีแดงนะครับ อ๋อนี่ครับต่อไปเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับสวัสดี คนเยอะมากนะครับ อืม โอเค ไปไปแล้วไป คนเยอะมากคนเยอะมากได้เวลากลับแล้ว คอนเสิร์ตเราไม่ได้ดูนะครับสี่ห้าโมงเย็นไปเลยอ่า แดดร้อนมากนะครับคนเยอะ โอเคนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ